โว้ว <laughs> รถโดดเลยว่ะดูนะ รถโดดเลยอะ โอ้โหแรงจัด อุ้ย แข่งเปล่าเฮ้ยแข่งอะไรวะ
เนี่ย
โอ
ไหวเปล้่า
เข้ามาไทย
มายัง
นี่3 2 1ไป แบตใหม่มาแล้วว่ะทุกคนดูดิโอ้โหยังเบิ้มและหนักด้วยนะ <laughs> หนักว่ะ
ไม่ได้
เดี๋ยวผมเนี่ยจะต้องทำการเชื่อมสายปลั๊กใหม่นะครับนี่เดี๋ยวจะเอาตัวนี้ออกไปเชื่อมปลั๊กให้เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะทำการจูนนะจ๊ะ โอเคครับทุกคนตอนนี้จูนไฟแล้วนะครับมาลองฟังเสียงกัน โว้ว ทุกคนดูอันนี้บิดนะ <laughs> รถโดดเลยว่ะดูนะ รถโดดเลยอะ โอ้โหแรงจัด อ๋อ วิ่งอยู่ที่ 1,400 นะเพราะว่าผมจูนไว้ 1,400 รอบลองเพิ่มเป็น 1,500 รอบดู ระวังขาเด้อ ก็ได้ เหมือนจะกระติบขึ้นมานิดนึงนะทุกคน ถ้าเปิด 2,000 มันก็จะโหดเกินร้อยแค่ 1,000 วัตต์ ลองนะครับ อุ้ย โอเค
แค่นี้เลย
แค่นี้เลยเนาะเอาแค่ 1,600 ก็พอแล้วเนาะ โอ้เดี๋ยวมันจะโหดเกินว่ะ อันนี้จริงก็น่าจะได้อยู่ 1,800 อยู่ทุกคนแต่ว่าเอาประมาณนี้แหละเพราะว่ามันเป็นสเต็ปการขี่เล่นธรรมดาเฉยไม่ได้เอาไปซิ่งอะไรขนาดนั้นนะครับทุกคน เดี๋ยวลองจับล้อดูมันร้อนไหมเฮ้ยก็ไม่ร้อนนะ บิดเมื่อกี้ไม่ร้อนนะครับเอ้ย อาจจะบิดนิดเดียวมั้ง <laughs> เดี๋ยวลองเอาไปขี่สักเล็กน้อยดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ ไปเดี๋ยวไปลองดูกันทุกคนผมต้องใส่หมวกกันน็อกหน่อยนะเพราะว่า ลองแล้วเมื่อกี้มันโคตรแรงเลย โหแต่เบาะมันทรงเชงไปหน่อยนะครับ ลองมาลอง ได้ไหมแรงไหม
ได้
ใช่หรอ ลองครับ ผมว่าถ้าไม่กดหน้านี่ยกแน่นอนนะ แรงจัดอ่ะ
โคตรแรง
ใช่ไหม600 รอบ จะลองจับล้อดู
ร้อนบ่
อุ้ยร้อนว่ะ
นั่น
อุ่นๆ สายเบอร์นี้ไม่ค่อยร้อนนะครับแต่ว่ามอเตอร์ค่อนข้างจะอุ่นๆลองออกอีกสักรอบโอ้ยแรงว่ะ จูนแรงเกินหรือเปล่า โอเคครับทุกคนเดี๋ยวผมจะทำการโหลดเบาะให้มันเตี้ยลงนะครับนี่ ทีแรกผมจะตัดประมาณนี้นะทุกคนเห็นปะ นี่รอยผม mark ไว้แต่ว่าถ้าตัดจริงๆเนี่ยผมคิดว่าตรงนี้ก็น่าจะได้นะทุกคนนี่ เห็นปะ มันจะโหลดลงมาให้มันแบบทรงมันจะประมาณอยู่เนี่ย ทรงมันจะประมาณนี้นะครับ นี่ ทรงก็เตี้ยอยู่พอใช้ได้นะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เตี้ยเกินไปนะทุกคนพอเวลาเราใส่เบาะไอตัวหลังปุ๊บเนี่ยมันจะ ดูเต็มนะทุกคนนะ แต่ผมขอไปตัดตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับไป let's go เดี๋ยวมาดูกันว่าทรงมันจะเป็นยังไง โอเคครับทุกคนตอนนี้ก็ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับได้มาประมาณนี้ ว่าข้างในทำไมจะมีขี้ โอเค เคลียร์ออกนิดนึง เพื่อที่เราจะได้ใส่แบบง่ายๆนะครับ ได้แล้ว แต่ทรงมันสูงไปว่ะทุกคนเดี๋ยวผมจะตัดสักประมาณนี้เลยกันนะครับจำเลยนะทุกคนไปเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทรงมันจะออกมาประมาณไหนนะครับไป let's go โอเคทุกคนก็หลังจากที่โหลดเบาะลงเห็นป่ะ ก็ทรงก็พอได้อยู่ นี่ <laughs> ก็เตี้ยสุดแล้วแหละนี่ เตี้ยสุดเท่าที่จะทำได้แล้วจริงๆก็น่าจะเตี้ยได้กว่านี้แต่ว่าก็เอาตามนี้แหละนะ ดูทรงเป็นไงได้ไหม มันก็ไม่ได้สูงเกินไปเนาะ ดูดิพอดีพอดีเลยอ่ะ นี่เวลาขับมันก็จะประมาณนี้ ทรงคืออยู่เลย ลายอยู่
เฮ้ยน้องแข่งเปล่า
เฮ้ยแข่งอะไรวะ
เนี่ย
โอ
ไหวเปล้่า
โหนี่มันอะไรนี่รถ AS เหรอ
ก็ เหมือนอยู่เลย
เฮ้ยมันจะสู้ได้นี่
มา
<laughs> มาดิ อะไรแล้วหมาอะไรเนี่ยออกตัวโชว์หน่อยออกตัวโชว์ ใช่ไหม
ไหวไหวไหว
โอ้โหโคตรแรงไหวเปล่า
ไหวดิ
มันจะไหวไหมล่ะ
ไหวดิ
เฮ้ย
ต้องลองครับผม
แรงไปหรือเปล่า
เนียน ฮะ
แรงไปหรือเปล่า
เฮ้ยแรงไปเปล่า
เรือจะแรงไปไง
เออมาลองดู พร้อมยังพร้อมยังพร้อมครับ พร้อมนะ 1 2 3ยัง
เรายัง
โอเค3 2 1ไป
อะไรนะ
โอ้รถอะไรโคตรโคตรช้าโคตรกากโอ้อะไรนะ
โอ้ หมดไม้มันได้แค่นี้นะครับ หมดปอก
โอ้เย่โอ้ยแรงเลย ก็เหลือร้อนยัง โอ้ยังไม่ร้อนเลยน้อง ยังไม่อุ่นยังไม่อะไรเลย โอเคทุกคนคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ สำหรับอันนี้ EP เท่าไหร่วะ น่าจะ 3-4 แล้วนะEP ต่อไปผมจะมาเติมอะไรก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะทุกคน สำหรับคลิปนี้ไปละเจอกัน next time goodbye.